ชัวร์ว่าแบบการทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เขาส่ง scope มาก็คือแบบโอ้เรา happy เลยครับผมว่าแบบจะได้แบบมีอีกหลายทริปด้วย อย่างที่ไปมาไปหัวหินมาครับผม แต่เดี๋ยวจะมีแบบในอนาคตมีไปถึงต่างประเทศแน่นอน ใช่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม
อย่างผลิตภัณฑ์ของเราคือดูแลในส่วนไหนอะไรยังไง
ครับผมของดังเป็น LI Jelly Pad นะครับผม แล้วก็ตัวพวกแบบ cleansing pad อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเป็นตัวอ่ะถ้าเกิดแยก 2 แบบอะตัว cleansing pad อะก็จะเป็นตอนเราเช็ดพวก dead skin cells ออกไป ก่อนแต่งหน้าหรือว่าก่อนนอนบางทีเราแบบเจอมลภาวะเยอะพวกฝุ่นอะไรเกาะเราก็สามารถทำความสะอาดหน้าได้
อืม
แล้วก็สามารถมาร์กหน้าได้ไปในตัวด้วยครับผม เพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบหน้า
นี่
ใช่
เออ
ก่อนแต่งหน้าก็คือหน้าเป๊ะปังแน่นอนเฮ้
อ่า
ย
เลิศเลย
แบบนี้เลยนี่ glow glow มัน glow เหลือเกิน ต้องขอบคุณ ITSSKIN นะครับ LI Jelly Pad
เออ ลูกค้าซื้อต่อลูกค้าซื้อต่ออ่ะอันนี้มาใน part เราบ้างเออเห็นล่าสุดมีช่วยบริจาคใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมใช่ก็บริจาคครับผมก็เป็นแบบอะไรที่แบบเราอยากทำอยู่แล้ว เราก็คุยกับพ่อแม่พ่อแม่ยิ่งชอบเลยครับผมเราก็ ลุยไปเลยหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวเราก็ มานั่งดูอีกแหละว่าแบบ จะมีที่ไหนให้บริจาคได้อีก เพราะเราก็แบบสายบริจาคอยู่แล้วใช่
อย่างล่าสุดบริจาคที่ไหน
ครับผมก็เออเป็นเหมือนที่น่าน
ที่น่าน
ใช่มันจะมีแบบน้ำท่วมอย่างนี้เราก็บริจาคไปนอกจากนั้นก็จะมีเสื้อด้วยครับผม
อืม
จะมีเสื้อผ้าก็เอาไปให้ด้วยครับใช่
แปลว่าจริงๆแล้วก็คือดังก็เห็นแบบข่าว
เห็นข่าวสารตลอด
โอ้เห็นเห็นตลอดเลยครับผมก็อัปเดตตลอดมีที่ไหนแบบให้ดังไปช่วยได้ดังก็อยากช่วย
อืมเป็นไงพอได้ช่วยแล้วความรู้สึกมันใจฟูเนาะ
ใช่ครับผมแบบดีใจที่แบบเออเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนยิ้มได้ด้วย
อันนี้คือเรายังมี list อีกหลายที่เลยใช่ไหมคะที่เตรียมไว้
อ๋อมีอีกเยอะเลยครับผมใช่เดี๋ยวเนี่ยหลังจากงานนี้เราก็จะไปนั่งคุยกับแม่ละ แบบแม่แม่ที่ไหนต่อดีอ่าใช่ใช่แล้วก็บริจาคทั้งเสื้อผ้าทั้งอาหารเดี๋ยวก็มีเงินอะไรอย่างเงี้ยครับผมบริจาคไป
เออ มีไม่ชวนแก๊งเพื่อนๆหรือว่า partner เราไปช่วยบริจาคบ้างเหรอ
อ่าก็ชวนชวนรวมๆดีกว่าชวนรวมๆว่าแบบเอ้ยแบบเนี่ยแบบใครแบบสะดวกก็สามารถบริจาคได้นะอะไรอย่างงี้ใช่
อ่ะเป็นไงคะญี่ปุ่นกับไทยมันใกล้ไหมคะ
ไหน
ญี่ปุ่นกับไทยเหรอครับ
เออมันใกล้ไหมคะทำไมแบบมันจะต้อง
โอ้โห
video call อะไรกันขนาดนั้น
อ๋อไม่พูดก่อนเนี่ยดีกว่าเดือนนี้ดังเนี่ยแบบไม่ได้อยู่ไทยเลย
อ่า
อ่านี่แทบจะเป็นฝรั่งแล้ว <laughs> yeah
อ่ะศิลปินต่างประเทศเหรอ
I'm international yeah ไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ไทยเลยไง
เออ เออ
คือเพราะว่าแบบเดือนเนี้ยเราห้า stop ใช่ปะ
อืม
เออสำหรับ The Heart Killers อย่างเดียวอ่ะแล้วก็เริ่มที่บราซิลไปเม็กซิโกไปนิวยอร์กกลับมาไทยแป๊บหนึ่งมาเก็บของ
อ่า
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใช้ไป
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบไม่ได้ซักไงเออเปลี่ยนกระเป๋าแล้วก็ต่อเลยครับผมไปบินแล้วก็ไปญี่ปุ่นครับผม
เออเออ
ใช่แล้วนี่ก็คือเพิ่งกลับไทยมา
เริ่มชินกับอากาศประเทศไทยหรือยังคะ
อากาศ อากาศ <laughs> โถที่นี่มันร้อนจังเลย <laughs> ที่นี่มันร้อนซะเหลือเกิน
เป็นไงบ้างกับความประทับใจเนาะที่เขายัง support แบบ
ครับ
support กันหลายๆประเทศเลย
อ่าแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมอ๋อ support เรียกว่า energy แบบเต็มแน่นอนครับผมเต็มร้อยแบบร้องเพลงขนาดแบบเป็นเพลงไทยเขายังร้องได้ใช่แล้วก็แบบ เรียกว่า ตื่นเต้นอ่ะที่แบบได้เจอพวกเขา
เดี๋ยวยังต้องมีไปที่อื่นอีกไหมคะหรือว่าตอนนี้ปิดตรงส่วนโปรเจกต์นี้แล้ว
อ๋อยังครับยังเดี๋ยวมีไปต่ออีกครับผมก็
ยังมีไปต่ออีก เยอะไหม
เดี๋ยวจะมีไปอิตาลีก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีไปเป็นสิงคโปร์
คะ ว้า
ว้าวจ้ะ
วชาวไทยไม่ได้เจอแล้ว
What's up Thailand นี่ นี่ต้องกลับมาคือสวัสดีประเทศไทย I love Bangkok <laughs> อะอะไรนะครับก็ชัดอยู่นะ <laughs> พูดไปเรื่อย
เออ
ชัดๆก็คือแบบว่ามีแบบอะไรที่ลงที่รักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
กำลังพี่อะสงสัยตอนที่พี่เห็นในไลน์ว่า เอ๊ะทำไมสรรพนามมันแปลกๆนะหรือ
อ๋อที่รัก MJ ไง
เออเออ
อ๋อ ทุกคนรู้จัก MJ ไหมครับMJ ก็คือเรียกว่าเป็นเป็นสไปเดอร์แมนกับ MJ
อ่า
ที่เราถ่ายรูปสไปเดอร์แมนกัน recreate ครับผมซึ่งก็
อ่า
MJ ก็คือเอาจริงๆก็ย่อมาจากไมจุงไงเออ ก็ MJ ไง
ไม่ใช่ปะวะ
ก็เป็นได้หมดเลยอ่ะจะเป็น
อ่า
Mary Jane ก็ได้หรือไมจุงก็ได้
ไม่แล้วปกติเขาเรียกดังว่าที่รักอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นปกติแล้วตั้งแต่ปีแรกแล้วนี่ตั้งแต่เจอแล้ว
นี่อะไร
ตั้งแต่วันแรกที่เจอที่รักครับเออ
เดี๋ยวนะ นี่เล่าหรืออวด
อันนี้เหรออันนี้เล่าอ๋อ
อันนี้คือเราเรียกเขา
อันไม่เราเรียก
แล้วเราเรียก
MJ ไง
อ่าแต่แล้วเขาเรียกเราอ่ะ
MJ มันชัดอะ ที่รักครับเออ
ที่รัก
ไม่อยากซ้ำต่อเลย
เหลืออีกชื่อหนึ่งก็ดัง GMMTV
ไม่เมื่อกี้ข้อมือนี่คืออินเทเหรอคะหรือยังไงคะ
นี
อ่านี่อ่าโหหาไม่เจอเลย
่ เออยังไงยังไงดีคะด้ายแดงใช่
<laughs> นี่ใช่ไหมครับ อันนี้แบบเป็นเสริมดวงไง
อ่า
อ่าก็เป็น feel เสริมดวงแบบบางทีแบบช่วงที่เราดวงตกเราก็ไปเอาได้ <laughs> ใช่
ไม่ใช่
ไม่เรามันอาจจะเป็นเทรนด์ไงใช่ไหมช่วงนี้เป็นเทรนด์แบบทุกคนใส่ด้ายแดงอะไรอย่างเงี้ย
เสริมสิริมงคลไงเรียกงานเรียกงาน
อ่ะ ใช่เรียกงานเสริมสิริมงคล
แสดงว่าเรามู
ก็ ประมาณหนึ่ง
ได้หมดไหมได้หมดทุกศาสตร์เลยไหมคะทั้งแบบงานเงินความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมาให้หมดเลยดีกว่า
เออ
เรียกได้เลยตอนนี้
อันนี้ เราคือบอกเลยแบบครอบครัวดังเป็นสายนี่อะไรเงี้ยแบบสายทำบุญสายมูสายอะไรแบบเรื่องแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเขาแบบ
เออ
นับถือ
อืม
สุดๆดังก็ตามด้วย
แล้วมีเรื่องไหนที่เราขอไปแล้วมันแบบว้าวมันได้ดังใจหมาย
<laughs> ขอไปเหรอครับ
เออ
รู้สึกว่าแบบอยากเป็นพรีเซนเตอร์ IT'S SKIN จังเลยครับแม่
เอ๊ะ ตาเราเป็นดาราเออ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 
สัญญาเลยได้ไหม เออ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าแบบว่าจะปังกว่านี้มากแค่ไหน
เดี๋ยวเราดู
อ๋อครับผมขอบคุณมากทุกคน <laughs> ขอบคุณครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต